สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องซินแสอนันต์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดวงเสี่ยงโชคลงทุนของวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2566 นะครับ ก็จะบอกถึงชาว 5 ราศีมีลุ้นไปซื้อไปเสี่ยงโชคได้ในวันที่ 1 เมษายนนี้อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็ตรงกับราศีของท่านใดก็ ไปซื้อไปเสี่ยงกันจะได้มีโชคนะครับซินแสอ้างอิงจากลัคนานะครับท่านใดไม่ทราบลัคนาลิงก์ใต้คำอธิบายในคลิปนี้มีคลิปวิดีโอให้ดูแล้วก็ไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองนะครับต้องมีเวลาเกิด ไปหามีเวลาเกิดตกฟากแล้วไปผูกหาลัคนาของตัวเองได้นะครับส่วนท่านใดสนใจเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์แนะนำให้ ไปติดตามได้ที่หน้า Facebook Fanpage ซินแสอนันต์แซ่ตั้งนะครับก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวราศีต่างๆนะครับข่าวความเคลื่อนไหวยังไงเดี๋ยวก็อัปเดตกันที่หน้า Facebook Fanpage แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซินแสด้วยนะครับดูคลิปจบแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ไปบอกต่อเพื่อนฝูงให้ซินแสด้วยท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวในงวดหน้าเราจะได้เจอกันนะครับไม่กดติดตามไว้เนี่ยงวดหน้าเราอาจจะไม่เจอกันแล้วนะครับ ก็ในวันที่1เมษายนนี้เนี่ย หวยออกตรงกับวันที่ หวยออกตรงกับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เป็นวันหวยออก1เมษายนก็เข้าสู่ ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับช่วงนี้แล้วก็เดือนหน้าเป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยว ก็ หวังว่าหลายราศีมีเงินมีทองไปใช้ไปท่องเที่ยวกันในช่วงเมษาสงกรานต์นี้นะครับ ก็ก่อนจะเข้าสู่การพยากรณ์5ราศีงวดนี้ก็มี5ราศีเน้นๆไม่มีแถมนะครับเป็นราศีไหนบ้างก็เดี๋ยวติดตามไป ก่อนที่จะเข้าสู่การพยากรณ์5ราศีเนี่ยขอพูดถึงเรื่องดวงดาวนิดหนึ่งนะครับ ดวงดาวที่โคจรส่งผลเกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับทางด้านโชคเงินทองอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือดาวศุกร์นะครับตอนนี้ณวันหวยออก วันที่1เมษายนเนี่ย ดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรนะครับ ศุกร์โคจรอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งประเกษตรช่วงก็จะส่งผลโชคลาภเงินทองของราศีต่างๆแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะครับในงวดวันที่1เมษายนนี้นะครับ1เมษายนนี้เนี่ย ราศีแรกซินแสมอง ไป ที่ราศีมีนครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ วันนี้มีโชคไปลุ้นไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยนะครับ ชาวราศีมีนตอนนี้ดาวศุกร์โคจร อยู่ในภพกระดุมพระหรือว่าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมีนก็เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนเนี่ย จะมีโชคเงินทองเข้ามาหลายด้านนะครับทั้งจากโชคลาภลอยจากธุรกิจทำมาค้าขายหรือว่าเงินทองอะไรต่างๆที่มีค้างจ่ายค้างรับอะไรกันอยู่ต่างๆเนี่ยก็จะมีเข้ามาจริงๆก็ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาแล้วไปจนถึงต้นเดือนหน้าเป็นช่วงที่เรียกว่า ชาวมีนส่วนใหญ่จะได้รับเงินรับทองแต่ว่าชาวมีนเนี่ย โดนพระราหูล้วงทรัพย์มา เกินครึ่งปีแล้วนะเกินครึ่งปีแล้ว เงินทองอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเร็วออกเร็วนะครับหลายคนก็ อาจจะ ติดขัดฝืดเคืองเรื่องการเงินเลยโดนพระราหูล้วงทรัพย์นะครับเอาเงินไปลงทุนทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆช่วงนี้ใช้เงินใช้ทองหรือว่าลงทุนอะไรต่างๆในปี66นี้เนี่ย ระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วก็รอบคอบเป็นพิเศษก่อนตัดสินใจเอาเงินออกจากกระเป๋าตัวเองนะครับเกณฑ์ถูกพระราหูล้วงทรัพย์ ส่วนใหญ่ออกไปแล้วมักจะไม่ได้คืน นะครับหรือว่าเอาออกไป100ได้กลับคืนมา 40-50 จะเป็นในลักษณะนั้นโดนพระราหูล้วงทรัพย์นะครับแล้วก็ระมัดระวังสุขภาพให้ดีในเดือนเมษายนนี้ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยป่วยไข้ไม่สบายในด้านดีนะครับ ด้านดีเนี่ยหลายคนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานใครตกงานรองานอยู่ก็ เตรียมตัวได้รับข่าวดีเลยนะครับหรือว่าไปคุยไปสัมภาษณ์ หรืออาจจะคุยมานานก่อนหน้านี้แล้วก็รอลุ้นฟังข่าวดีได้เลยในเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนก็มีบางคนก็อาจจะ มีข่าวดีมาช่วงก่อนหน้านี้สักสัปดาห์2สัปดาห์แล้วก็มีนะครับแต่บอกได้เลยว่ามีกำลังจะมีโชคเรื่องงานกำลังจะมีข่าวดีเรื่องงานสำหรับชาวลัคนาราศีมีนสำหรับงวด1เมษายนนี้ก็ ถือว่า ไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยนะครับแต่ถ้าใครได้เงินมาทางอื่นแล้วเนี่ย เอาไม่ต้องมากเล็กๆน้อยๆพอนะครับได้โชคเงินทองจากทางอื่นมาแล้วก็เสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆพอถ้าถูกก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าใครยังไม่ได้รับเงินรับทองก็งวดนี้จัดไปได้เต็มๆนะครับเป็นราศีเต็งแล้วก็ จะมีโอกาสถูกได้เงินได้ทองใช้ค่อนข้างมากนะครับเสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามได้ดีเป็น เพศตรงข้ามนำโชคนำลาภมาให้นะครับใครมีแฟนมีคู่ก็ให้แฟนซื้อแฟนเสี่ยงให้เลยนะครับจะนำโชคนำลาภมาให้เราสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ เป็นราศีแรกในงวด1เมษายน นี้ที่ไปลุ้นไปซื้อไปเสี่ยงได้นะครับ มาต่อกันที่ราศีที่2เลยนะครับสำหรับงวด1เมษายนนี้ราศีที่2ซินแสมองไปอยู่ที่ชาวลัคนาราศีมังกรครับ ดาวศุกร์โคจรอยู่ใน ภพพันธุหรือว่าภพที่4ของชาวราศีมังกรศุกร์ได้เรือนเกณฑ์นะครับศุกร์ก็ยังส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีมังกร ก็ สำหรับชาวมังกรเนี่ย งวดนี้มีเกณฑ์ไปซื้อไปเสี่ยงลุ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับมีเกณฑ์แต่ถือว่า โชคลาภลอยอยู่ใน ขั้นปานกลางยังไม่ถึงกับ มากมายอะไรนะครับแต่ว่ามีซื้อมีไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศี มังกรนะครับสำหรับชาวมังกรก็บอกได้เลยว่าช่วงนี้เนี่ย ดวงชะตาดีขึ้นกว่าในช่วง2ปีเศษๆผ่านมาค่อนข้างมากเสาโคจรขยับย้ายออกไป ชาวมังกรก็หลายคนก็จะมีโชคเรื่องงานเข้ามาเหมือนกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรหลายคนจะมีโชคเรื่องงานเข้ามานะครับ ในช่วงปลายมีนาหรือว่าเดือนเมษายนนี้นะครับใครจะขยับ ปรับเปลี่ยนเรื่องงานอะไรต่างๆช่วงนี้ มีโอกาสค่อนข้างสูงเช่นกันสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับส่วนดวงการเสี่ยงโชคลงทุนนี้บอกได้เลยว่า งวดนี้ยังไงก็อย่าลืมไปซื้อไปเสี่ยงไว้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร เขาบอกว่าชาวมังกรเนี่ย มักจะได้โชคลาภในที่ไกลนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงไว้นิดหนึ่งนะครับมีโอกาสที่จะหยิบนำโชคนำลาภมาให้เรานะครับใครที่เดินทางมีการเดินทางในช่วงเนี้ย เจอลอตเตอรี่เจอสลากที่ไหนไปซื้อไปเสี่ยงเลยเลขอะไรก็ได้นะครับหรือเลขที่ตัวเองชอบไปซื้อไปเสี่ยงเลยถ้าดวงมียังไงก็ต้องถูกสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร แล้วก็ลุ้นได้เลยนะครับงวดผ่านมาเป็นยังไงชาวมังกร คอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ มาต่อกันที่ราศีที่3เลยนะครับใน <coughs> งวดวันที่1เมษายนนี้สำหรับราศีที่3เนี่ย สำหรับงวดนี้ซินแสมองไปอยู่ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ โอ้ต้องบอกเลยว่าสิงห์นี่ มีโชคติดต่อกันมา 2-3 งวดแล้วนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ส่วนใหญ่จะถูกติดต่อกันมา 2-3 งวดแล้วงวดนี้ก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งงวด ที่จะเป็นโอกาสของชาวลัคนาราศีสิงห์อีกเช่นกันนะครับ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับเรื่องเงินเรื่องทองนี่ก็จะ ดีขึ้นกว่าในช่วง 2-3 เดือนผ่านมาแต่ช่วงนี้มีเรื่องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เกณฑ์การหมุนเงินหมุนทองเนี่ย ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเรื่องหมุนเงินหมุนทองค่อนข้างมากเข้าเร็วออกเร็วนะครับแต่ถามว่าหมุนผ่านได้ไหม ดูจากดวงดาวแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะผ่านได้นะครับคือมีเงินมาให้เราหมุนเข้าออกสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์งวด1เมษายนนี้ถือว่าเป็นราศีที่เต็งนะครับงวดนี้จะต้องถูกอีกใครงวด2งวดผ่านมาถูกมาแล้วถูกมาเยอะๆงวดนี้ก็ยังสามารถที่จะตามได้อีกงวดหนึ่งนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์บอกเลยว่าช่วงเนี้ย ดวงเกี่ยวกับโชคเสี่ยงโชคลาภลอยเนี่ยมาแรงนะครับงวดนี้ก็อย่าลืมจัดไปสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ตัวเลขใกล้ๆตัวตัวเลขรอบๆตัวเราไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยนะแล้วก็ใครงวดที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ถูกหรือว่า เฉียว ถ้าชอบเลขเดิมไปตามเลขเดิมได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสที่จะกลับมาออกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับไปตามเลขเดิมได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์งวดนี้โอกาสถือว่าค่อนข้างมาก ถือเป็นราศีเต็งในงวด1เมษายนนี้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์อย่าลืมไปซื้อไปเสี่ยงกันนะครับโชคเลขโชคลาภต่างๆอยู่ใกล้ตัวรอบๆตัวเราไปหาดูดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับผม ก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับซิมเบอร์โทรก๊กเศรษฐี เบอร์สำหรับโชคการค้าขายธุรกิจเงินทองมั่งคั่งเงินถุงเงินถังสมบูรณ์พูนสุขใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจทำมาค้าขายต้องการ เบอร์โทรที่เก็บสะสมเงินทองได้ดีเนี่ยซินแสแนะนำเลยเบอร์โทรซิมเบอร์โทรก๊กโจรนะครับอิงตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน ท่านใดสนใจก็ add ไลน์แล้วก็ทักเข้ามา อิงตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนซินแสจะ คำนวณเบอร์ ตามดวงชะตาแล้วก็จัดหาไปให้เป็นซิมเบอร์โทรเบอร์เติมเงินนะครับราคาซิมละ 3,900 บาทสำหรับซิมเบอร์โทรก๊กเศรษฐีท่านใดสนใจ add ไลน์ทักเข้ามานะครับ มาต่อกันที่ราศีที่4เลยนะครับงวดนี้ก็5ราศีไม่มีแถมสำหรับราศีที่4งวดนี้เนี่ยมองไปอยู่ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับพิจิกเกณฑ์งวดนี้ก็มาแรงสำหรับ เกี่ยวกับโชคลาภศุกร์โคจรเข้าสู่ภพอรินะครับก็ต้องบอกเลยว่าพิจิกช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องเสียเงินใช้จ่ายเงินทองเยอะนะครับบางคนมันมีเหตุจำเป็นจะต้องเสียต้องจ่ายต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่อะไรต่างๆเนี่ยสำหรับพิจิกเนี่ยมีเข้ามาในช่วงมีนาที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็ ดวงการเงินก็ยังมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการ ใช้จ่ายอะไรต่างๆค่อนข้างมากจนหลายคนอาจจะติดขัดมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองในช่วงนี้อยู่ก็ วันที่10เมษาไปแล้วนะครับดวงการเงินถึงจะผ่อนคลายคลี่คลายขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีกำลังจะย้ายสำหรับชาวราศีพิจิกซินแสแนะนำเลยนะครับ พฤหัสบดีย้ายวันที่19เมษายนนี้เนี่ย ไปไหว้รับดาวพฤหัสบดีสักนิดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ สำหรับโชคลาภเสี่ยงโชคในงวด1เมษายนนี้ ต้องบอกเลยว่า ชาวพิจิกเนี่ย จะมีโชคกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากเงียบหายไปสักก็หลายงวดอยู่เหมือนกันสำหรับชาวราศีพิจิกมีโชคมาอีก งวดอีกครั้งหนึ่งในงวด1เมษายนนี้นะครับแต่ว่าเกณฑ์ของโชคลาภงวดนี้อยู่ในระดับปานกลางยังไม่ถึงกับ มีโชคใหญ่อะไรมากมายนะครับซื้อเสี่ยงไว้ก็มีเงิน ได้ใช้ นะครับได้หมุนใช้จ่ายบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก พิจิกก็บอก เขาบอกว่าพิจิกเนี่ย ให้ไปเสี่ยงโชคกับคนอายุน้อยหรือว่าให้ลูกให้หลาน ซื้อเสี่ยงโชคถามเลขจากลูกหลานไปซื้อไปเสี่ยงจะนำโชคนำลาภให้ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับแล้วก็เมษายนนี้มีเกณฑ์เดินทางไกล เดินทางไกลสำหรับชาวราศีพิจิกด้วยนะครับเดินทางได้ปลอดภัยดีขอให้มีเงินใช้ถูกหวยจะได้เดินทางอย่างมีความสุขสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ มาต่อกันที่ราศีที่5แล้วก็เป็นราศีสุดท้ายในงวดวันที่1เมษายนนี้ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปบอกต่อเพื่อนฝูงด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปซินแสไปด้วยนะครับ ราศีที่5ราศีสุดท้ายในงวดวันที่1เมษายนนี้เนี่ยมองดูแล้วสำหรับ งวดนี้ราศีที่5ชี้ชัดไปเลยอยู่ที่ชาวลัคนาราศีกันครับ กันงวด2งวดผ่านมาก็ หลายคนก็ถูกกันไปชุดใหญ่หรือว่าได้กันไปก้อนโตอยู่เหมือนกัน นะครับสำหรับงวดนี้เนี่ย สำหรับชาวราศีกันศุกร์โคจรเข้าสู่ภพอริ มีเรื่องใช้จ่ายเงินทองค่อนข้างมากอยู่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกัน10 เมษาไปแล้ว การใช้จ่ายอะไรต่างๆจะน้อยลงแล้วเงินทองจะคล่องตัวขึ้น สำหรับชาวลัคนากันระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายหลายคนช่วงนี้ก็อาจจะนอนหลับไม่สนิทหลับหลับตื่นตื่นมีความรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะไม่สบายอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีกันเมษายนนี้นี่ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมากๆนะครับแล้วก็ระวังทรัพย์เงินทองของมีค่าสูญหายจากการหลงลืมนะครับอาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่า เบอร์เบอร์ ซึมซึมเบอร์เบอร์นิดหนึ่งสำหรับชาวราศีกันย์ ไปดูแลสุขภาพให้ดีระวังอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยสำหรับราศีกันย์ในเมษายนนี้นะครับ สำหรับงวด1 เมษายนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เป็นราศีเต็งมีโอกาสที่จะกดรางวัลใหญ่ถูกชุดใหญ่หรือว่า ถูก ได้รับเงินก้อนโตสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ราศีเต็งเลยนะครับงวดนี้ชาวกันอย่าลืมพลาดไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยแต่บอกนิดหนึ่งใครได้เงินได้ทองจาก ทางอื่นมาในช่วง1สัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยเสี่ยงไม่ต้องมากอาจจะไม่ได้ก้อนโตนะครับ สำหรับชาวราศีกันย์แนะนำ เลขของตัวเองนะครับเบอร์โทรศัพท์เลขรหัสเลขประจำตัวเลขส่วนตัวของตัวเองอะไรที่เป็นเลขของตัวเราเนี่ย นำโชคนำลาภไปซื้อไปเสี่ยงได้แล้วก็ใครชอบเลขอะไรก็ไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยหรือว่าช่วงนี้ชาวกันก็อาจจะมีฝัน เห็นตัวเลขฝันเห็นเป็นเรื่องราวต่างๆตีออกมาเป็นตัวเลข ออกตรงๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ งวดนี้มีเกณฑ์โชคใหญ่โชคแบบ หลาย <coughs> หลายคนก็ จะมีเงินทองมีเงินมีทองใช้ไปได้หลายเดือนเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ ก็ ไปซื้อไปเสี่ยงกันได้สำหรับชาวกันนะครับ ก็สิ้นสุดไปแล้วทั้งหมด5ราศีนะครับงวดนี้ไปซื้อไปเสี่ยงได้ก็ ท่านใดที่ ถูกหวยในงวดนี้ก็อย่าลืมแนะนำแบ่งเงินทองบางส่วนที่ได้โชคได้ลาภมาไปทำบุญ มูลนิธิวัดพระบาทน้ำพุหรือว่ามูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์ กรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับแล้วก็ดูคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ไปบอกต่อเพื่อนฝูงด้วยของซินแสรับประกันว่าค่อนข้างจะแม่นและค่อนข้างจะตรงนะครับแชร์ไปบอกต่อเพื่อนฝูงได้อย่างสบายใจเลยแล้วก็อย่าลืม ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยงวดหน้ามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ